สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟังกันด่วนๆ ฟังกันเพลินๆสำหรับ EP นี้นะครับ ถึงคิวของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับผม UCL นะครับ ก็จะเตะกันในวันพรุ่งนี้นะครับ แอดมินนั่งทำคลิปนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับเวลาเที่ยงๆกว่าๆแล้วก็จะนำเสนอ ให้ระบบ YouTube ในระบบประมาณเที่ยงคืนนะครับ เพื่อให้ทันต่อรอบการฟาดแข้ง ของตาราง UCL นะครับ ซึ่ง EP นี้ก็จะ เป็นนัดที่2นะครับ นัดที่2นะครับ จาก 8 นัดของทุกทีมนะครับ ก็การแข่งขันนี่จะเอา 1-8 นะครับ เข้าไปในรอบ 16 ทีมโดยอัตโนมัตินะครับ ใครที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดเข้าไปเลย 1 อันดับ 1-8 ชนะมาแล้วก็แต้มแจ่มๆมานะครับ เข้าไปเลย ฤดูกาลที่แล้วหากจำไม่ผิดนะครับจำได้นะฮะลิเวอร์พูลชนะรวด 8 นัดเลยครับ เข้าไปเป็นที่ 1 แต่ก็ไปตกรอบนะครับ ไปแพ้ในรอบ 16 ทีมนะครับ นัดนี้ลิเวอร์พูลชนะไปแล้วนะครับ นัดแรกนะครับชนะแอตเลติโกมาดริดนะคู่ปรับ ตามกาลเวลาเลย <laughs> มาโคซิโมเน่นะครับ ถ้าสมัยย้อนดูนะย้อนเมื่อ 3-4 ปียุคโควิดนะครับ ที่ มาโคซิโมเน่เนี่ยไปเยือนใน UCL นะครับที่แอนฟิลด์นะครับ หลังจากแมตช์นั้นนะครับ โควิดระบาดกันทั่วโลกเลย <laughs> ก็ผ่านมาแล้วก็มาสู้กันต่อนะครับ 1-8 นะครับของอันดับตารางที่ดีที่สุดเข้าไปในรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนอันดับที่ 9 ถึง 24 นะครับ ก็มาเพย์ออฟกันนะครับ ก็มาจับฉลากกันอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง9ถึง 24 นะครับ ก็มาละเลงกันอีกทีนึงแบบเย่าเยือนเอาผู้ที่ชนะยิงประตูได้เยอะกว่าตามลำดับที่ 1 ถึง 8 เข้าไป อีก 8 ทีมรวมเป็น 16 ทีมนะครับ 25 อันดับที่ 25 ลงไป ทุกกรณีเนี่ยตกรอบนะครับอันดับที่ 25 ลงไปนะครับ ตกรอบนะครับ ใน EP ทุก EP ที่เสนอ UCL ในแอดมินจะนำเสนออันดับที่ 1 ถึง 8 แล้วก็ 9 ถึง 25 ถึง 24 นะครับ 25 ลงไปจะไม่นำเสนอ เพราะว่า เรามาโฟกัสไอ้ตัวที่มันเป็นไปได้ คู่แรกนะครับคู่แรกนะครับ วันอังคารก็คือวันนี้วันที่ลงคลิปนี่แหละฮะคู่แรกนะครับวันอังคารที่ 30 กันยายนนะครับ เริ่มฟาดแข้งก็ 5:45 น.นะครับ ไครัตอัลมาตีนะครับ จะพบกับเรอัลมาดริดนะครับ ราชันชุดขาวนะครับแมตช์แรกนะครับนัดแรกนะครับ ไครัตอัลมาตีเนี่ยไปแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนมา 4-1 และ นัดนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวราชันชุดขาวเนี่ยนัดแรกเนี่ยเฉือนเอาชนะมักเซมา 2-1 นะครับก็มีดราม่านิดหน่อยนะครับ เรอัลมาดริดเมื่อวันก่อนนี้แพ้นะครับแพ้ในฟุตบอลลีกของเขานะครับ ก็ ถือว่าเอ๊ะยังไง <laughs> แต่ว่าก่อนหน้านั้นชนะมารวดเลยครับ คู่ต่อไปนะครับอาตาลันตานะครับจากอิตาลีนะครับ 23:45 น.เช่นกันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลับบรูกนะครับ นัดแรกของอาตาลันตาเนี่ยไปแพ้เปแอสเชแชมป์เก่ามา4-0นะครับนัดนี้เป็นเช่นไรคลับบรูกนะจะเป็นผู้ให้คำตอบซึ่งผลงานในของคลับบรูกในนัดแรกนะครับโอ้โชว์ผลงานได้สวยนะครับ เอาชนะโมนาโคมา4-1ไปได้นะครับ4-1ครับที่บ้านของคลับบรูกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะคลับบรูกใน ซีซั่นที่แล้วเนี่ยจมบ๊วยนะครับตกรอบแรกไปนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ คู่ต่อไปนะครับข้ามไปวันพุธก็วันอังคารเนี่ยครับแต่มันเป็นเวลา 2:00 นซึ่ง มันขึ้นต่อวันพุธที่1ตุลาคมนะครับ ถ้าหากจำไม่ผิดนะครับ วันที่1ตุลาคมนะฮะ ซึ่งถ้าย้อนไปนะครับแหมก็ เป็นเหตุการณ์หนึ่งนะที่เราคงจดจำกันไม่ลืมนะครับน้องๆนักเรียนที่มา อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปออกค่าย ไปสัมมนากันนะครับที่จากจังหวัด ถ้าจะไม่ผิดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งมา รถไฟไหม้นะครับเบรกแตกเพลาแตกอยู่ตรงเซียรังสิตนะฮะ ก็มาครบรอบวันที่1พอดีเลยครับยังไงขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องๆไปอยู่บนสวรรค์เรียบร้อยละกับคุณครูอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ก็ขอรำลึกถึงนะครับ ขอให้ทุกท่าน เขาเรียกว่าอะไรสู่สวงสวรรค์ นะครับไม่ลืมครับคนไทยไม่ลืมนะครับ มาร์เซนะครับมาร์เซนะครับ 2:00 นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับจากฮอลแลนด์นะครับ มาร์เซในแมตช์แรกเนี่ยไปแพ้เรอัลมาดริดมา2-1นะครับซึ่ง นัดนี้มาพบกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็แพ้อินเตอร์มิลานมาเช่นกันนะครับ2-0ในนัดแรกนะมาเจอกันนะใครจะคว้า3แต้มแรกได้จะได้ขึ้นชาร์จซะหน่อยนึงนะครับนี่คือคู่ที่3นะครับ ไปคู่ที่4นะครับ อินเตอร์มิลานจากอิตาลีนะครับรองแชมป์เก่านะครับนัดแรกเนี่ยเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ2-0มาแล้ว 2:00 นนะครับจะพบกับ สลาเวียปาร์คนะครับที่เสมอโบโดกิมมา2-2ในนัดแรกนะครับมี1แต้มนะครับส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยมี3แต้มนะครับอินเตอร์มิลานเนี่ยก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าตัวเต็งในทัวร์นาเมนต์นี้อีกแล้วแหละ ฤดูกาลนี้ AC มิลานไม่ได้เข้ามานะครับ AC มิลานนะครับปี 2005 นี่จำติดตาเลยครับเนี่ยซาบี้อลองโซนะยิงจุดโทษ ก็ อินเตอร์มิลานมาแทนนะครับตัวแทนจากเมืองมิลานอิตาลีนะครับ คู่ต่อไปเลยครับแชมป์สโมสรโลกนะครับ เชลซีนะครับเดอะบลูนะครับต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้านะครับ ไม่ยากไม่ง่ายครับ ผลงานของเชลซีในนัดแรกนะครับไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกมา3-1นะครับแหมก็เสียทรงไปนิดนึงนะครับ เมื่อคืนนี้ก็แพ้อีกนะเชลซีเมื่อคืนนี้ก็แพ้อีกนะครับ เมื่อคืนก่อนนะครับแพ้ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็พบกับเบนฟิก้าเบนฟิก้านี่ก็ผลงานก็ค่อนข้างยังไม่เข้าเป้านะครับ UCL นัดแรกเนี่ยแพ้ คาราบัก ด้วยสกอร์2-3มานะครับ มาเจอเชลซีไม่ใช่ของง่ายครับเนี่ยแอดมินเชียร์เชลซีครับให้เก็บ3แต้มให้ได้เพื่อให้ได้ติดชาร์ตใครชนะขึ้น3แต้มขึ้นชาร์ตว่างั้นเหรอขึ้นชาร์ตไม่ว่าจะเป็นเฟส9ถึง25ก็ดีนะครับเชียร์เชลซีไป คู่นี้คือคู่เอกนะครับคู่ต่อไปนะครับคู่ที่6นะครับ เป็นคู่เอกนะครับกาลาตาสลายนะครับ แมตช์แรกกาลาตาสลายเนี่ยไปแพ้แฟรงก์เฟิร์ตมา5-1นัดนี้ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับแชมป์ พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่แล้วนะครับและก็แชมป์เขาเรียกว่าอะไรแชมป์แบ่งเฟส ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยว่าชนะรวดเลยนะครับมาแรงมากเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับนัดแรกของลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะตาหมีมาครับแอตเลติโกมาดริดมา3-2อย่างงดงามนะที่แอนฟิลด์นะครับ ผลงานล่าสุดนะครับในพรีเมียร์ลีกโอ้โห ออกอ่าวออกทะเลห้ามใช้แผน 4-2-2-2-2 อะไรนี่เลยนะครับอาร์เนอ สล็อตโอ้โหติดใจแอดมินมากเลย no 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 <laughs> นั่นนี่ขอใช้เคียซ่าครับเคียซ่าฟอร์มมาแรงนะครับก็ถูกที่ถูกเวลานะครับขอให้น้อง เส้นทางสดใสนะครับในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับยิงแฮมได้นะครับ ไปเยือนกาลาตาสลายก็ไม่ใช่ของที่จะง่ายหรือจะยากนะครับนัดแรกชนะแอตเลติโกมาดริดมา 3-2 หากชนะ กาลาตาสลายอีกหนึ่งนัดขึ้นชาร์ตเหมือนเดิมครับตอนนี้อยู่ อันดับที่ว่า9ถึง25อยู่นะครับลิเวอร์พูลนะครับยังอยู่ในรอบเฟสเพย์ออฟอยู่นะ คู่ต่อไปแล้วครับปาฟอสนะครับ ต้อนรับการมาเยือน ของเสือใต้จากเยอรมันนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผลงานของปาฟอสเนี่ยเสมอโอลิมเปียกอสมา0-0นะครับนัดนี้ต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย <laughs> ซึ่งบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยถล่มเชลซีมา3-1นะครับถ้าหากว่าเซล จะเอาชนะปาฟอสไปได้เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยยาวเลยครับยาวเลยมีสิทธิ์ที่จะ เข้ารอบแบ่งกลุ่มในโซนอัตโนมัติได้สบายๆเลยนะครับ กอมเปนีโอทำสวยไปเบอร์ลี่ไปช่วยเบอร์ลี่หน่อย กอมเปนี <laughs> คู่ต่อไปนะครับ ก็ยังเป็นวันพุธเหมือนเดิมนะตี 2โบโดกริมนะครับโบโดกริมนะครับต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับผลงานทั้ง2ทีมนี้ก็นัดแรกเนี่ยโบโดกริมเนี่ยเสมอสลาเวียปาร์คมา2-2นะครับมีอยู่1แต้มนะครับนะต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ซึ่งนัดแรกนะ เอาชนะบียาร์เรอัลมา1-0นะครับโทมัสแฟรงค์ คือแกมาทำสเปอร์นี่โอ้โหแจ่มเลยครับแจ่มมากเลยครับสเปอร์นี่มาในฐานะที่ แองนะครับที่เขานำพาสเปอร์ได้แชมป์ยูฟ่ายูโรป้านะครับได้แชมป์ยูโรป้าในนัดนั้นเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ครับก็เป็นตัวแทนของถ้วยนั้นมา เข้ามาฟาดแข้งใน UCL ในฤดูกาลนี้จริงๆแล้วสเปอร์เนี่ย ฤดูกาลที่แล้วหนีตกชั้นเสียด้วยซ้ำไปนะครับ แมตช์แรกก็ชนะบียาร์เรอัลมาได้นัดนี้หากชนะโบโดกิมได้โอ้โห ผลงานของโทมัสแฟรงค์จะเข้าตาได้หลายทีมเลย <laughs> แอดมินว่าอย่างนั้นนะครับ แอดจริงๆอยากได้ ก่อนที่ สล็อตจะเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลนะครับแอดมินแอบเชียร์อยู่นะว่าโอ้ยเอาโทมัสแฟรงค์ไปคุมนี่ก็น่าจะดีนะมันเข้าสูตรนะเข้าสูตรอยู่อะไรประมาณนี้ <laughs> คู่ต่อไปเลยครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับจากเยอรมันนะครับ ในนัดแรกนะครับแอตเลติโกมาดริดไปแพ้ลิเวอร์พูลมา2-3ที่แอนฟิลด์นะครับ ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเอาชนะกาลาตาสลายมา5-1ครับใครชนะนะครับขึ้นชาร์ต คู่นี้ใครชนะขึ้นชาร์ต ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยโหสุดๆเลยครับถล่มกาลาตาสลายมา 5-1เนี่ยถือว่าไม่เบาเลยครับ ข้ามไปวันพุธครับข้ามไปวันพุธอีกหนึ่งทีมอีกหนึ่งคู่นะครับจะเป็นเวลาปกติแล้วครับ 5:45 นะครับเป็นดึกๆหน่อยฮะถ้าบ้านเขาประมาณ ทุ่มกว่า2ทุ่มอะไรก็ว่ากันไปนะคาราบักนะครับต้อนรับการมาเยือนของโคเปนเฮเกนนะครับ คาราบักเนี่ย โชว์ฟอร์มสวยงามครับเอาชนะเบนฟิก้าจากโปรตุเกสมาได้2-3นะครับนะไปเยือนเสียด้วยนะนั่นคาราบักนะเอาชนะที่บ้าน เบนฟิก้าไปได้2-3นี่ต้อนรับการมาเยือนของโคเปนเฮเกนนะครับ โคเปนเฮเกนนี่ก็โชว์ฟอร์มสวยนะครับถือว่าสวยนะครับที่เสมอกับเลเวอร์คูเซนมาได้2-2เนี่ยก็ถือว่าเป็นแต้มใหญ่นะครับ1แต้มนะครับ ก็ลองดูว่าโคเปนเฮเกนเนี่ยคือตามชื่อแต่โคเปนเฮเกนเนี่ยเหนือกว่าครับเหนือกว่าหากเอาชนะได้เนี่ย ก็น่าจะอยู่ในเฟสที่ว่าลุ้นเข้ารอบนะครับ มาดูคู่ต่อไปครับ 5:45 เช่นกันนะครับยูเนียนนะครับยูเนียนนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับเนี่ยเจ้าสาลิกาดงนะเมื่อคืนนี้ครับโอ้โห ก็ ทำศึกหนักนะครับแพ้อาร์เซนอลแบบที่เซนต์เจมส์ปาร์คมา1-2แบบสู้เต็มที่แล้วครับแอดมินกลัวอย่างเดียวนะครับนิวคาสเซิลจะตัวเจ็บจะหมดก่อนอะไรประมาณนี้ก่อนปีใหม่เสียด้วยซ้ำโอ้โหแบบวิ่งวิ่งวิ่งบูสุด ล้มก็ยังวิ่งนะว่างั้นอ้าวล้มก็ยังวิ่งเนี่ยขึ้นโมงก็ยังวิ่งนะว่างั้นแล้วสุดท้ายก็คือนักเตะมันจะเจ็บนะครับ นัดแรกของยูเนียนเนี่ยเอาชนะเปแอสเชมา3-1นะครับมี3แต้มตุนๆไว้แล้วแหละ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับแมตช์แรกเนี่ยไปแพ้บาร์ซ่ามา2-1นะครับก็นัดนี้ต้องทำงานนะครับไม่งั้นจมบ๊วยเลยครับไม่งั้นไม่ติดชาร์จเลยครับ ขึ้นมา เข้ามา UCL สักรอบหนึ่งก็ให้ขึ้นชาร์ตหน่อยนะฮะนิวคาสเซิลนะครับไปคู่ต่อไปนะครับ AS โมนาโคนะครับจากฝรั่งเศสนะครับตี 2ขึ้นตรงต่อวันพฤหัสแล้วแหละ ต้อนรับการไปเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ผลงานของโมนาโคในแพ้คลับบรูกไปหมดสภาพเลยครับ4-1นะครับไปเยือนคลับบรูก แพ้คลับบรูกไป 4-1นะครับแมตช์นี้เจอของแข่งและเจอแมนซีนะครับ นัดแรกของแมนซีได้เก็บ3แต้มด้วยการเอาชนะนาโปลีไปอย่างสวยงามครับ2-0นะครับในที่อิติฮัดสเตเดียมนะครับนัดนี้ไปเยือนไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายครับแมนซีไม่ง่ายนะครับแอดมินเดาว่าเสมอเซเดซามฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงครับแมนซีนี่ถึงว่าจะ เอาชนะ คู่แข่งเบอร์ลี่มา 5-1 ในพรีเมียร์ลีกก็ตามเหอะแต่ว่ามาเจอโมนาโคไม่ใช่เบอร์ลี่นะดิ อ่ะคู่ต่อไปเลยครับดอร์ทมุนด์นะครับเสือเหลืองจากเยอรมันนะครับ ขออภัยนะครับขอกลืนน้ำลายก่อนดอร์ทมุนด์นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบานะครับ พูดถึงดอร์ทมุนด์เนี่ยนัดแรกเนี่ยเสมอกันอย่างสุดมันนะครับเสมอมาลายยูเว่จากอิตาลีมา4-4นะครับ นัดนี้ต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบานะครับซึ่งนัดแรกไปแพ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมา0-2ก็ถือว่าเป็นงานไม่ง่ายนี่มาเจอดอร์ทมุนด์เดาว่าดอร์ทมุนด์ผ่านสบายนะครับนัดนี้ หากว่าชนะเนี่ยดอร์ทมุนด์ขึ้นชาร์ตนะครับขึ้นชาร์ตว่าไป คู่ต่อไปนะครับตี 2เช่นกันครับนาโปลีนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ นาโปลีเนี่ยแมตช์แรกไม่สวยครับแพ้แมนซิที่อิติฮัดสเตเดียมมา0-2นะครับก็นัดนี้มาเจอสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งแมตช์แรกสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยทำได้สวยงามนะครับชนะไครัตไป4-1นะครับมี3แต้มเต็มหากสปอร์ติ้งลิสบอน มีแต้มนะครับขึ้นชาร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็น เข้ารอบอัตโนมัติหรือรอบเพย์ออฟมีสปอร์ติ้งแน่นอนนะครับหากมีแต้มนะครับ คู่ต่อไปนะครับบียาร์เรอัลนะครับ บียาร์เรอัลนะครับจากลีกสเปนนะครับต้อนรับการมาเยือนของยูเว่นะครับ บียาร์เรอัลในนัดแรกในแพ้สเปอร์มา0-1นะครับ ก่อนนัดนี้หากแพ้อีกโอ้โหก็ดูไม่จืดนะครับต้อนรับการมาเยือนของยูเว่เจ้าม้าลายที่ซึ่งเสมอดอร์ทมุนด์มา4-4คิดว่าเสมอครับคู่นี้คิดว่าเสมอยูเว่ก็ใช่ว่าจะแกร่งนะครับเป็นบอลแบบในลักษณะที่ว่าหลังแน่นๆแล้วก็สวนตามสูตรอิตาลีนั่นแหละ ก็ยังไงก็ติดตามชมนะคู่นี้ถือว่ามันนะครับคู่นี้ถือว่ามันนะครับบียาร์เรอัลกับยูเว่นะครับ ข้ามไปวันพฤหัสนะครับ ก็วันพฤหัสนะครับก็นี่ยังอยู่ในวันพฤหัสนะเอ๊ยยังไง ไม่มีวันศุกร์นะครับไม่มีวันศุกร์แมตช์แรกนะมีวันศุกร์นี้วันพฤหัสรวดเลยครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับต้อนรับการมาเยือนของโอลิมเปียกอนโอสบายปืนใหญ่น่าจะเก็บ3แต้มได้อีกแหละแมตช์แรก ปืนใหญ่นะครับ เอาชนะแอตเลติกบิลเบามา2-0นะมี3แต้มเต็มแล้วนัดนี้น่าจะชนะโอลิมเปียกอสได้ซึ่งโอลิมเปียกอสเนี่ยนัดแรกในเสมอกับปาฟอสไป0-0นะไม่น่าจะ เป็นงานที่ยากสักเท่าไหร่นะครับน่าจะเปิดอิมิเรตสเตเดียมถล่มเสียด้วยซ้ำน่าจะ2ประตูขึ้นนะครับแอดมินคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ คู่ต่อไปแล้วครับ คู่บิ๊กแมตช์นะครับบิ๊กแมตช์นะครับบาร์เซโลนานะครับต้อนรับการมาเยือนจะเปิดแคมป์นูต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยนัดแรกก็ชนะนั่นแหละ บาร์เซโลนาเนี่ยเฉือนวิววิวชนะนิวคาสเซิลมา2-1นะครับที่เซนต์เจมส์ปาร์คส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาชนะอาตาลันตามา4-0โอ้โห ถูกคู่ถูกเวลาแอดมินเดาว่าบาซ่าน่าจะเปิดแคมป์นูเอาชนะหรือเสมอน่าจะมีแต้มนะครับน่าจะมีแต้มทั้งคู่ให้เสมอกันไปครับเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแมตช์เริ่มต้นอยู่คงไม่แบบผีผามแบบ เขาเรียกว่าอะไร ห้ำหั่นกันปานจะกลืนอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันยังมีคิวเตะลีกบอลลีกกันเยอะแยะเดี๋ยวนักเตะก็จะกลับไปจบแมตช์นี้ก็จะกลับไปเตะลีกก็จะไป ฟีฟ่าเดย์นะครับ คู่สุดท้ายนะคู่สุดท้ายเวลาเดียวกันนะครับเลเวอร์คูเซ่นห้างขายยาจากเยอรมันนะครับ ซึ่งนัดแรกในเสมอโคเปนเฮเกนมา2-2นะมีแต้มเดียวนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ PSV ไฮโอเฟนนะครับ ซึ่งนัดแรกเลย <laughs> PSV ออกอ่าวแล้วก็แพ้ยูเนียนจากเบลเยียมนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแพ้ไป3-1นะครับโอ้ไปเยือนเลเวอร์คูเซ่นไม่น่าจะของง่ายนะครับ เดาว่าเลเวอร์น่าจะมีแต้มครับน่าจะมีแต้มนะครับอาจจะมีแต้ม1หรือ3ได้ติดตามรับชมอันนี้คือโปรแกรมทั้งหมดนะครับของ UCL นะครับของ UCL นัดที่2นะครับนัดที่2หลังจากจบนัดนี้ก็จะไปเตะบอลลีกนักเตะก็จะไปเตะบอลลีกนะครับ ไปเตะบอลลีกแล้วก็ฟีฟ่าเดย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนกันหน่อยเนาะ ตารางคะแนนนะครับจะอยู่ในสไลด์ที่2นะครับจะอยู่ในสไลด์ที่2แฟรงก์เฟิร์ตยังนำอยู่นะครับ แฟรงก์เฟิร์ตปารีสแซงต์แชร์กแมงคลับบรูซสปอร์ติ้งลิสบอนยูเนียนบาเยิร์นมิวนิกอาร์เซนอลและอินเตอร์มิลานทีมใน list 3แต้มแล้วก็ประตูได้เสียดีดีมากๆเลยครับบวก4บวก3บวก2ขึ้นมาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ในเฟสที่ว่าเข้ารอบอัตโนมัติส่วนอันดับ9ถึง24นะครับจะอยู่ในตารางที่2นะครับทีมเหล่านี้จะเพย์ออฟกันนะครับถ้าหากว่า ใครหลุดมาอยู่ตรงนี้ต้องเพย์ออฟกันระหว่าง9ถึง24นะครับ เขาก็จะนำ9ถึง16เป็นตัวตั้งนะครับส่วน7 17ถึง24นะก็จะจับฉลากกันนะใครดวงดีก็ไปเจอใน คนที่อยู่ในตำแหน่งที่9นะขณะนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบอยู่อันดับที่9ใช่ไหม อันดับที่17สมมุติว่าเลเวอร์นะครับจับฉลากได้มาเจอ ก็จะมาเจอแมนซีก็จะไปกลับกันนะครับไปกลับกันใครชนะมากกว่าก็เข้ารอบไปอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนฤดูกาลที่แล้ว ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้คาราบักลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 11 นะครับบาร์ซ่า 12 เรอัลมาดริด 13 สเปอร์ 14 ดอร์ทมุนด์ 15 และยูเว่ 16 นะครับนี่ทีมเหล่านี้จะเป็นตัวยืนนะครับถ้าหากจบอยู่ตรงนี้นะครับทีมเหล่านี้จะเป็นตัวยืน ทีมที่จะต้องไปจับฉลากกันนะครับ 17-24 แล้วก็มีเลเวอร์คูเซนโบโดกิมโคเปเฮเกนสลาเวียปาร์คโอลิมเปียกอสปาฟอสแอตเลติโกมาดริดแล้วก็เบนฟิก้านะครับทีมเหล่านี้จะไป 17-24 จะจับฉลากกันนะเพื่อหาลำดับที่จะไปประกบคู่กับ 9-16 ต่อไปนะครับใครชนะก็จะไป เอา 8 ทีมนะก็จะตาม 1-8 เข้ารอบต่อไปนะครับอ่ะติดตามรับชมนะเชียร์ทีมรักทีมชอบนะครับแอดมินก็เชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนเดิมแหละจะฟอร์มห่วยแตกอะไรก็ <laughs> เขาแพ้แมตช์เดียวไปว่าเขาห่วยแตกโอ้จริงๆนะครับแมตช์ที่แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซโอ้โหคือมีเคืองนะแอดมินมีเคืองนะว่าหลายๆคนมีเคืองนะครับว่างั้นเลย เคืองต่ออาร์เนอร์สล็อตทำไมใช้แผนนี้สงสารนักเตะบอลโลขวาอย่างเดียวเลยในนัดแรกนะในครึ่งแรกเลยโลขวาอย่างเดียวเลยไม่มาซ้ายเลยนะครับไม่มาซ้ายเลยนะครับพอครึ่งหลังมาพอเอากักโปลงมาค่อยเป็นน้ำเป็นเนื้อเป็นชิ้นเป็นอันพอได้บุกได้อะไรหน่อยจริงๆคริสตัลพาเลซเขาก็พอสู้ได้ครับแต่เพื่อนจังหวะเขาดีกว่านะครับโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะถูกอัปโหลดขึ้นในตอนเที่ยงคืนวันอังคารนะครับขึ้นต่อวันอังคารนะครับเที่ยงคืนวันจันทร์นี่แหละขึ้นต่อวันอังคารก็จะรันไปเรื่อยๆพอที่จะได้ให้ แฟนคลับได้รับทราบว่าทีมไหนเตะอะไรอะไรยังไงครับ AI เขาจะแนะนำไปหลังจากลงคลิปไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ ให้ท่านต่อรอบในการรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ